แล้วเหลืออีกห้าทีกดหยุดไปหนึ่งทีทีเผลอไม่หยุดให้ด้วยมาโอ้โหสี่ทีเออมีวายตรงกลางสามตัว โอ้โหมาดิไหลรัวๆไปเลยไหลรัวๆไปเลย มาวายตรงกลางอีกแล้ววายคู่ยังไม่ค่อยจะมา โอ้โหแต่ว่ามันไหลให้ดีจริงๆว่ะสวยนะครับบวกอีกแล้วบวกอีกแล้วเป็นไง
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้ในช่องเฮียโก๋No.1 นะครับอยู่กันในเกมมาจองเวสองนั่นเองนะครับต่อเนื่องกันไปเลยนะครับกับ คอนเทนต์ทุนน้อยนะครับทุนไม่ถึงร้อยอีกแล้วนะครับผมห้าสิบบาทกับเกมมันนี้นะครับมาจองเวสองนะครับมาลุยเลยกันแล้วกันนะครับดูการจ่ายกันสักหน่อยนะครับใครชมอยู่ตอนนี้ก็ดูกันไว้เพื่อความมันและบันเทิงเท่านั้นนะครับผมดูกันเพื่อความสนุกเพลิดเพลินไม่ต้องไปทำตามเล่นตามนะมาเกมนี้ก็ สัญลักษณ์เป็นเหมือนเดิมนะครับตัวแดงเป็น scatter นะครับ Y ก็มีเป็นสีทองทองแบบนี้จ่ายแพงก็ตามนี้เลยไล่ลงมาตั้งแต่สีเขียวสีแดงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับมี Y ให้ตั้งแต่แถวสองถึงแถวห้านะครับมีตัวคูณให้ถึงคูณห้าในการหมุนธรรมดานะฟีเจอร์การหมุนฟรีก็สามตัว scatter นะครับแบบนี้เข้าฟรีสิบทีไปเลยนะพออยู่ในฟรีปุ๊บก็ Y แถวตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นตัวสีทองที่ว่าแตกทีเดียวแล้วจะเป็น Y นะจ่ายทั้งหมด สองพัน วิธีนะครับ ซ้ายก็ถูกขวาคือผิดเกมนี้ไม่มีซื้อฟีเจอร์นะครับใครเป็นแฟน พี จี น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเกมนี้ลุยเลย bet สองนะครับไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุนมาน้อยนะครับดูดิ bet สองไปห้าสิบทีนะครับ เอ้ยแต่ว่าดอกแรกมาดีอยู่นะดูดิ เอ้ยมันจะได้กี่ทีกันเชียวจะถึงไหมห้าสิบทีเนี่ย <laughs> เอออยากรู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันจะถึงไหมห้าสิบที มา bet เบาๆนะครับผมไล่ bet น้อยๆไปนะโอ้โหทักแล้วเหมือนจะไม่ถึงว่ะจะไม่ถึงหรือเปล่าเออ อยู่ให้มันยาวๆหน่อยดิกำไรไม่ได้ไม่เป็นไรเออให้มันเล่นนานๆเดี๋ยวได้ไหมห้าสิบบาทเนี่ยมาคูณห้านะครับแล้วโอ้โหเด้งมาหน้าจอเลยเฟี้ยวนะ เท่าไหร่เนี่ย สี่เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกบาทนี้เกินทุนแล้วนะเกินทุนแล้วนะมาไปต่อแล้วกันกำไรไหลนอกธรรมดาก็มาดีนะครับเกมนี้ โอ้โหดูดิ ลูดไปอีกหลายทีนะครับมาทีก็ลูดทีนะมาจองตอนนี้อืมเออช่วงนี้เขาว่ามาดีนะครับผมมาดี <laughs> มาดีหรือเปล่ามาดีจริงหรือเปล่า ยังไม่เข้ามาจะเหงาหรือเปล่าเนี่ยอีกยี่สิบกว่าหมุนนะครับได้ลุ้นกันไม่น่าจะยาวเท่าไหร่แล้วมั้งแบบนี้ โอ้โหลูดคืนไปหลายทีเหมือนกัน มาผ่านมาครึ่งทางแล้วตอนนี้ โอ้โหมาดิมาดิเออ โอ้โหคูณห้าสวยดีครับอือหือขอคืนหน่อยมาขอคืนหน่อยขอคืนหน่อยโอ้โหสวยแล้วห้าขีดกำลังรออยู่ โอ้โหอย่างยาวคูณห้าแล้ว เสียดาย bet น้อยนะครับเสียดายที่มา bet น้อยตอนนี้แล้วบวกมาอีกหนึ่งทีรอบนี้แปดสิบสองบาทนะครับกลับมาจองสองของเราเอาเรื่องอยู่นะ bet แค่สองบาทโอ้โหได้มาเป็นร้อยแล้วดีกำไรพอเลยไหมเออรอเล่นนะครับไปต่อแล้วกัน อือดูดิพอแตกทีก็ลูดทีนะเกมนี้ดูมันดูมันทำ มาลองดู bet ห้าดิ นะครับแต่ว่า bet ห้านี้ไม่น่าจะได้หลายทีนะลองดูสามสิบทีก็แล้วกันนะครับธรรมดาธรรมดาไป เออเผื่อไม่มาก็จะได้กลับไป bet ต่ำๆเหมือนเดิมตอนนี้ โอ้โหขยับ bet ขึ้นมานะหวังว่าเพิ่ม bet มันจะเพิ่มกำไรให้นะ มีอีกไหมมีอีกไหม เออไหลให้หน่อย สวยตัวแพงซะด้วยสวยคูณสอง สวยคูณสามมาต่อแล้ววายคู่เออรออยู่ตอนนี้มานี่ครับโอ้โหมาดิขยับ bet ถูกเวลานะ เฮ้ยพอ bet ห้าแล้วมาเลยว่ะสวยเลยนะดอกนี้นะครับหกร้อยเก้าสิบแปด เจ็ดร้อยเลยดอกเดียวนี้กำไรเลยนะมาจองเอาเรื่องว่ะมายังไม่จบนะอีกยี่สิบกว่าหมุนนะครับได้ลุ้นกันอยู่ยาวๆเกมนี้นะครับโอ้โหบอกแล้ว หมุนแค่สามสิบทีไม่น่าจะหมุนได้เยอะว่ะเกมนี้ แล้วมาวายคู่ รู้เรื่องดิรู้เรื่องดิ เอาว่ะเอาว่ะบวกอีกแล้วนะเฮ้ยวันนี้มาจองเป็นอะไรวะ ไหลนอกมาให้อีกแล้วนะครับ super mega อีกห้าร้อย มาดินะครับมาดิแป๊บเดียวนั้นบอกแล้วมาดิแตกกันสนั่นหวั่นไหวนะมาเดี๋ยวเปิดใจให้มันสักหน่อยแล้วกันไป bet สิบเลยนะครับอีกสักสามสิบหมุนเออลุ้นไปก่อน อือหือตึงว่ะ เฮ้ยสามสิบหมุนนี่นี่เออใจคอจะไม่ไม่ไม่แตกให้หน่อยเลยหรือยังไง มาเก็บกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้มาจองของเราเอาเรื่องอยู่ เออดูดิบวกมาเป็นพันนะครับบอกแล้วมาดีมาปังจริงๆเกมนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมอยากจะไปตามก็ไปมาไปตามได้แล้วมาดิโอ้โหพูดไม่ถูก โอ้โหตัวที่สี่ไม่หล่นวะมาเก็บไปก่อนแล้วกันฟรีเข้านะครับผมเข้าที่ bet สิบด้วยดิ โอ้โหวันนี้อะไรก็เป็นใจว่ะมาจองแม่งแจกให้ดีจริงๆเก้าหมุนไปก่อนตอนนี้ เหลืออีกไม่กี่ที ดูดิ แบบนี้นะแบบนี้ที่รอคอยมาหน่อยมาหน่อยวายคู่มีไหมไม่มาวะ ยังไม่เด้งขึ้นจอสักทีเลยนะ <laughs> ไม่มีก้อนโตให้เห็นเลยเป็นไงเป็นไงไปต่อเออลุยกันต่อขอหนักๆหน่อยแล้วกันมาดิครับ สองจุดสองขีดปีดปาดมาแล้วสวยๆมางามๆคูณสิบ โอ้โหแล้วตัวสีแดงไม่มานะแถวแรกแต่ว่าแจกมาอีกแล้วนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด bet สิบนะนี่มาแล้วเกือบพันนะครับแปดร้อยกว่าแล้วเหลืออีกห้าทีกดหยุดไปหนึ่งทีทีเผลอไม่หยุดให้ด้วยมา โอ้โหสี่ที เออมีวายตรงกลางสามตัว โอ้โหมาดิไหลรัวๆไปเลยไหลรัวๆไปเลย มาวายตรงกลางอีกแล้ววายคู่ยังไม่ค่อยจะมา โอ้โหแต่ว่ามันไหลให้ดีจริงๆว่ะ สวยนะครับบวกอีกแล้วบวกอีกแล้วเป็นไงกำไรนะไม่ได้กำหมัดนะครับพันห้าพี่ว่าไงล่ะราคานี้ใครก็ชอบนะครับผมพันห้ามาแล้วจ้ะตอนนี้ สวยๆใสๆไปต่อ อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด เออมาขอปั๊วปั๊วปังปังหน่อยแล้วกันวันนี้กลับมาจองนะครับทุนน้อยๆแบบนี้ไม่คิดว่าจะมาโอ้โหมาโคตรเดือดอะโคตรเด็ดอะอ้าวกดหยุดไปอีก เออแถมให้หน่อยนะครับทีสุดท้ายเนี่ยชอบเนี่ยลุ้นที่สุดท้ายเนี่ยลุ้นให้มันจ่าย นะส่วนใหญ่ที่สุดท้ายจ่ายมันจะไม่ค่อยรูดนะ <laughs> ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแล้วดูดิบวกมานะครับผมเด็ดๆ สองพันสี่ร้อย แล้วมันยังไม่จบนะครับเหลืออีกเก้าทีเป็นไงนะเอออย่ารูดดิส่วนใหญ่พอแตกแล้วชอบรูดเกมเนี้ยมาอีกหกทีนะครับเออโอ้โหบวกหน่อย สวยสวยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกเป็นร้อยนะครับผมเบ็ดสิบแล้วดูดิ อะไรก็หยุดมันไม่ได้จริงๆนาทีนี้ โอ้โหอีกร้อยยี่อีกร้อยสามห้าเอาไหลมาว่ะอย่างสุดว่ะอย่างสุดว่ะ จบไปไหมจบเลยไหมนะครับกำไรเน้นๆนะวันนี้ สามพันเจ็ดร้อย นะครับโคตรเด็ดเลยมาจองโอ้โหมาถึงเบ็ดสิบได้นี่ก็จ่ายมาหนักแล้วนะครับก็ขอบคุณกันนะที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับใครชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเออแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเกมไหนแตกเกมไหนมาเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม